สวัสดีตอนเย็นนะคะ แม่ปินเอาบรรยากาศกลางทุ่งนามาฝากนะคะ วันนี้แม่ปินก็พาชายปูนนะคะ ไปเที่ยวกลางนานะคะ นาของปู่กับย่านะคะ แล้วก็อาปองกับอาแม็กด้วยนะคะ ไป ช่วยกัน ใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นข้าวโพดนะคะ ที่ปลูกกันไว้นะคะ ก็มีพี่ปันด้วยนะคะ ชายปูนนะคะ ก็เดินเล่นกันนะคะ มีบ่อน้ำด้วยนะ ชายปูนกับพี่ปันก็วิ่งเล่นกันอยู่แถวๆนี้นะคะ มีกอไผ่ด้วยนะคะ มีอยู่สองบ่อนะคะ นาปู่จะมีสองบ่อนะ แล้วก็จะมีปลานะคะ มีปลาหลายหลายอย่างเลยนะ อาแม็กก็กำลังพรวนต้นข้าวโพดนะคะ ต้นข้าวโพดก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ก็มาใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วก็ รดน้ำด้วยนะคะ สองชายของแม่ก็ ช่วยกันถือขันบ้างนะคะ ลาก ขันนะคะ ไปให้อานะคะ อ่ายืนฉี่แพ็คคู่กันไปเลยจ้า <laughs> ปวดฉี่พร้อมกันนะคะ ก็ต้องฉี่พร้อมกันเนาะ เสร็จแล้วก็มาเติมพลังนะคะ ที่รถเนาะ หิวน้ำนะคะ ก็มาเติมพลังกินน้ำมันก่อนนะคะ นั่งอยู่บนรถสามล้อนะคะ ของปู่นะ นั่งกินขนมไปคุยกันไป แกล้งกันไปนะคะ บรรยากาศตอนที่แม่ปินถ่ายคลิปเนี่ยคือเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงเย็นเกือบห้าโมงแล้วนะคะ แต่ว่าแดดก็คือยังจ้าอยู่เลยเนาะ แดดค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เด็กๆก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในร่มนะคะ ไม่ค่อยได้ออกแดดนะคะ อยู่ในร่มกันนะคะ นั่งอยู่บนสามล้อปู่นะคะ นั่งดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ปู่กับย่านะ แล้วก็ให้อานะคะ ส่วนแม่ปินก็นั่งเฝ้า กับเด็กๆนะคะ นั่งเฝ้าเด็กๆไปนะ บรรยากาศบ้านนอกก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศก็จะดีนะคะ หายใจสดชื่นนะคะ เด็กๆก็จะชอบมานานะคะ เหมือนมาวิ่งเล่นเลยนะ แม่ปินก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า